สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าซ้ำบายดีบ่จ้าแมวซ้ำบายดีเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้แมวสิพามากินอาหารไทย อาหารไทยขนมหวานของเฮาเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้แมวได้บักม่วงมาเนาะจ๊ะกะเลยสิเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงเนาะจ๊ะกะสิมีใบเตยหอมๆเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋ากะสิมีโลงาโรยแล้วก็หน้าไอ้ไอ้กะทิเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าข้าวเหนียวมูนของเฮาเนาะจ๊ะกะสิมีโรยด้วยงาขั่วหอมๆเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้แมวสิพามากินแซ่บแซ่บนัวๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามามาบ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้ะเดี๋ยวสิบ่ได้กินเนาะจ้ะมาซิมกันเลยเนาะจ้ะแมวก็มีหน้ากะทิเนาะจ้ะโอ้ยบ่ได้กินดูเนาะจ้ะทั่วสิได้บักม่วงมาซิมข้าวเหนียวก่อนเนาะจ้ะซิมเลยจ้าอืมหวานหอมพี่น้องม่วง อืมสุดยอด แซ่บเมนูนี้ขอบอกเลยว่า นานาชาติก็ชอบใจนะจ้า นี่ ไปเลยจ้าอืมหอมกะทิ หอมง่าจ้ะพี่น้อง สุดยอด อืมละมุนอืม กรรมวิธีก็บ่ยากเนาะพี่น้อง ข้าวเหนียวแมวก็สิ เคี่ยวน้ำกะทิใส่น้ำตาล ใส่ใบเตย ใส่เกลือนิดนึงเนาะจ้ะ แล้วก็จั่งเอาข้าวเหนียวนึ่งแล้ว ลงไปใส่ คน ให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาเนาะจ้ะ แล้วข้าวเขาก็สิอิ่มโต เรียงเม็ดสวยเนาะจ้ะมัน เรียงเม็ดสวย นี่ หากินยากเด้อจ้ะพี่น้อง อืม หอม ละมุน อยู่เมืองนอก หากินข้าวเหนียวมูน ใส่อั่นบักม่วง แซ่บ ข้าวเหนียวบักม่วงนี่หากินยาก ต่างชาติไปเมืองไทยถ้าได้กินน่ะติดใจเลยพี่น้องจ๋า อืมอืม แซ่บคักพี่น้อง อืม ใส่นี่ เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ อุ้ยย่อยเหรอ แต้มเอา ไปเลยจ้า อืม แซ่บพี่น้อง หวานหอมกะทิ หอมงาขั่ว ถ้ามีบักม่วงสุก เราสามารถเฮ็ดกินเองได้พี่น้อง กับข้าวเหนียวเนาะ อืม ละมุน มันฮอดมาก มะม่วงก็หวานฉ่ำ ถ้าเว้ากับฝรั่งเนาะจ้ะ ถ้าถามว่าข้าวเหนียวมะม่วง ฮู้จักเบิดพี่น้องคักคักกว่าผัดไทย แซ่บ อืม สุดยอด โอเคเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปมื้อนี้แซ่บคักแซ่บอีหลีอีหลอเนาะจ้ะแซ่บคักแซ่บแน่เนาะจ้ะโดนๆจังได้กินเทียเนาะจ้ะข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียวมูนเนาะจ้ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งเนี่ยเด้อจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของแมวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากดกระดิ่งข้างล่างนี่เด้อพี่น้องจ๋ากดเลยกดเลย ขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมและติดตามเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆจ้าจังพบปอกันใหม่เนาะจ้ะบ๊ายบายจ้า